สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีกุมลัคนากุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ค่ะ ช่อง Jetaime Tarot แบ่งวันที่ตามแบบตะวันตกนะ และย้ำเหมือนเดิมว่านี่ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะ เป็น general reading เป็นดวงทั่วไป อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้ แต่จะให้คลิปนี้ตรงกับชาวกุมทุกคนแน่นอนเป็นไปไม่ได้นะคะ ดังนั้นรับชมไว้เพื่อเป็น guideline หรือเป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งก็ได้นะ อาจจะตรงมากตรงน้อยนะคะ ไม่ตรงกับคุณเลย หรือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันเป็น vice versa เกิดขึ้นได้ ขอดูหน่อยค่ะ ความรักของชาวราศีกุมในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ อัศวินถ้วย ห้าดาบ สามถ้วย แปดดาบ โอเค ถ้า เอ่อ คุณมีปัญหากันนะคะ คู่ไหนที่มีปัญหากันหรือว่าทะเลาะกันนะคะ แอนว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะมาง้อนะ ไม่เลิกหรอกค่ะ ไม่จบหรอกนะคะ เวลาที่เขาอยู่คนเดียวเนี่ย เขาคิดถึงคุณนะ คุณคือความสุขของเขาอะค่ะ เวลาที่อยู่กับคุณเขามีความสุข เขาไม่ชอบเลยที่ต้องมาทะเลาะกันหรือต้องดราม่ากัน แต่ว่ามันเป็นเรื่องของอีโก้ของใครคนใดคนหนึ่งนะ หรืออาจจะเป็นทั้งคู่ก็ได้นะคะ ที่แล้วสุดท้ายแล้วมัน มันมีนิสัยบางอย่างที่มันปรับไม่ได้ หรือว่ามันไม่ยอมลดละเลิกอีโก้ของกัน ของตัวเองอะนะคะ แล้วทำให้เวลาที่ เวลาที่ไม่เข้าใจกัน หรือเวลาที่มีปัญหากันเนี่ย เหมือนกับเอาชนะกัน หรือไม่ยอมพูดนะคะ หรือว่าไม่ยอมคุยกันดีๆ หรือใช้คำพูดที่มันทำร้ายกันแบบนี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วเจ็บทั้งคู่ เสียใจทั้งคู่ แต่ว่าโอเคไม่เป็นไรนะคะ แอนมองเห็นว่าเดี๋ยวจะมีการง้อนะคะ มีการมาขอคืนดี มีการขอโทษนะคะ ไม่ว่าเขาจะผิดหรือไม่ผิด แอนว่าเดี๋ยวเขาจะเข้าหานะคะ เดี๋ยวเขาจะ เอ่อ มันจะมีการปรับความเข้าใจกัน ไหนขอดูหน่อยว่า ณ เวลานี้ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะเป็นยังไงบ้าง อืม เขารู้ดีอ่ะ เขารู้จักคุณดีค่ะ เขารู้จักนิสัยของคุณดีว่า ถ้ารอให้คุณมาง้อ หรือว่าถ้ารอให้คุณเนี่ย เอ่อ ยอม ยอมรับว่าตัวเองผิด หรือว่ายอมรับว่าเสียใจ หรือแบบจะให้คุณเอ่ยปากว่าเนี่ยเสียใจอยู่นะมาง้อสิอย่างเงี้ย คุณไม่พูดหรอกนะคะ คุณเป็นคนที่ขึงขังอ่ะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าคุณกับเขาอาจจะคุยกันมานาน รู้จักกันมานานหรือเปล่า มันทำให้เขาจับจุดคุณได้ว่าโอเค เขารู้ดีว่าเขาจะต้องทำยังไง เขารู้ว่าเขาจะต้องพูดยังไง เขารู้ว่าเขาจะต้องเข้าหาคุณยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยว ถามว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเดี๋ยวเขาจะมาง้อ เดี๋ยวเขาจะมาปรับความเข้าใจแหละ แต่ว่าคงต้องเขาด้วยความที่เขารู้จักคุณดีนะ เพราะฉะนั้นเขารู้ดีว่าเวลาไหนควรจะพูด เวลาไหนควรจะทำ เวลาไหนควรจะเข้าหาหรือยัง หรือว่าควรจะปล่อยคุณเอาไว้ก่อนแบบนี้นะคะ ตอนนี้คุณรู้สึกยังไงอ่ะเขารู้ใจคุณหมดนะ คุณเครียดคุณไม่สบายใจคุณดราม่าอะไรเนี่ยเขาเขารู้ดีนะคะเขาเหมือนกับว่าเขารู้ดีว่าคุณจะเป็นแบบนี้ step ต่อไปขั้นต่อไปของคุณมันจะเป็นยังไงยังไงอะไรเงี้ย แล้วเขาคิดจะทำยังไงบ้าง เอออย่างที่บอกนั่นแหละนะคะ ว่าไม่ว่าคุณสองคนนะ จะทะเลาะกันยังไงก็ตามนะนะคะเขาก็จะ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเขาเป็นคนที่ เขาเป็นคนที่อดทนกับกับเราได้มากพอสมควรนะคะ เขารู้ดีว่าเราอาจจะเป็นคนงอแงบ้าง เอาแต่ใจบ้าง หรือว่าเป็นคนที่แบบขี้หึงหรือเปล่านะคะ หรือว่าเป็นคนที่พูดจาชอบพูดแรงๆ แต่ว่าข้อดีของคุณเนี่ยอื่นมันก็มีไงนะคะ มันก็มาหักล้างข้อเสียตรงนี้ให้เขามองผ่านได้นะคะ ให้เขาโอเคเขารู้ดีว่าโอเคทุกคนไม่ perfect หรอก ก็หวังว่าต่อไปจะปรับตัวเข้าหากันได้ แต่ว่าตอนนี้เข้าใจว่าคุณเป็นแบบนี้ ทำไมคุณถึงทำแบบนี้ ทำไมคุณถึงพูดแบบนี้ คุณเป็นแบบนี้ อย่างเงี้ยนะคะ เขาเขาดูแล้ว แอนว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีเหตุผล เป็นผู้ใหญ่ในระดับหนึ่งเลยนะคะ ถ้าเราเปิดใจลองบางทีนะคะ ชาวกุมอาจจะ ถ้าคุณลองลองเปิดใจ แล้วก็บางคนอาจจะลองสำรวจตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณอาจจะรู้ว่าเออที่ผ่านมาเราอาจจะ ทุกๆการทะเลาะกันหรือทุกๆความดราม่ามันอาจจะเป็นเราก่อวอร์ดขึ้นมาก่อนหรือเปล่านะคะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่นะ แล้วก็ เอ่อค่อนข้างที่จะใจเย็น แล้วก็พยายามที่จะอธิบายหรือว่าพยายามที่จะใช้เหตุผลกับเราอยู่เสมออะนะคะ แล้วเรื่องราวความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงต่อ โอเค ยังไงก็เดี๋ยวก็ได้ดีกันนะคะ อย่าเพิ่งดราม่า อย่าเพิ่งคิดมาก อย่าเพิ่งคิดไปก่อน แต่ว่าแนะนำนะคะ ชาวกุมตัวคุณเองก็ลด ลดทิฐิ ลดมานะลงหน่อย แล้วก็ลดความแข็งกร้าวลงหน่อย บางทีเนี่ยนะคะ ถ้า ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ที่เราต้องการประคับประคอง บางทีมันจำเป็นนะคะ จำเป็นที่จะต้อง เอ่อ หันหน้าเข้าหากัน หรือว่าพูดคุยกันดีๆนะคะ ไม่ว่าปัญหาในครอบครัว หรือว่าปัญหาในความสัมพันธ์ หรือว่าปัญหาระหว่างคนคุยของพวกคุณสองคนเป็นยังไง นะคะ ขอให้รู้ว่าบางคู่เนี่ยเพิ่งคบกันแล้วมันอาจจะต้องอยู่ในช่วงที่ปรับตัวนะคะ หรือบางคนเนี่ยรีบร้อนนะคะ อยากจะให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไปถึง คอมมิต มีคอมมิตเมนต์เร็วๆนะคะ หรือบางคู่เนี่ยระแวงกันนะคะ ก็ขอให้อยู่ในตั้งอยู่บนเหตุและผล ตั้งอยู่ในความที่ว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราให้มากๆ มองไปวันข้างหน้าบางทีมองไปไกลเกินไปนะคะ บางคู่เพิ่งเริ่มคบกันไม่นานเอง แล้วไปบีบบังคับให้เขาจะต้องตกลงเดี๋ยวนี้ หรือว่าทำไมเขาดูไม่ชัดเจน หรือว่าทำไมเขายังไม่พาเราไปแนะนำ หรือว่าโน่นนี่นั่นนะคะ บางทีเนี่ยอีกฝ่ายเขาต้องการเวลานะคะ เขายังต้องการให้มั่นใจก่อน หรือว่าอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ บางทีเนี่ยความเข้มแข็งเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้ามีมากเกินไปจากเข้มแข็งมันกลายเป็นแข็งกร้าว เป็นแข็งกระด้างอะนะคะ แล้วมันจะไม่มีประโยชน์ในความสัมพันธ์นะ ชาวกุมนะ โอเค คืออย่างที่บอกนะคะว่า ความสัมพันธ์มัน ความสัมพันธ์นี้เนี่ยนะคะ มันเขาเองอ่ะเป็นคนที่พยายามให้มัน ยังไงล่ะ คือคิด คิดหาวิธีแล้วก็พยายามที่จะทำให้มันดีอยู่ เดี๋ยวทำจะทำให้มันกลับมาดีขึ้นนะคะ แอนเห็นความพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ <coughs> อาจจะมาจากฝั่งเขาหรือถ้าสลับกันมาจากฝั่งคุณนะคะ แต่ถามว่าถ้าไปด้วยกัน อยากจะให้รู้ว่าเวลาไปด้วยกันเนี่ยนะคะ มันไม่มีอะไรที่มันราบรื่นหรอก มันไม่ได้ smooth เหมือนการขี่ม้าหมุนเด้อชีวิตคู่หรือชีวิตรักนะคะ เพราะฉะนั้นบางคู่เพิ่งเริ่มคุยกัน แล้วจะให้คลิกกันร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไปไม่ได้ บางคู่อยู่ด้วยกันมานานนะคะ ความหวานความสวีทมันน้อยลง แต่ว่า พอนี้พอตัวตนของตัวเองมันมากขึ้นสนิทกันมากขึ้นนะคะ เราต้องมาค่อยๆค่อยๆเข้าใจแล้วว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนไปแต่เขากลับมาเป็นตัวเอง แล้วก็ต้องค่อยๆปรับเข้าหากันนะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องของการประคับประคับประคองนะคะ ชาวราศีกุม แต่อย่างที่บอกนะคะว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยนะคะ แอนมองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นเลยว่ามันจะแตกร้าวกันได้ยังไงในเมื่อคุณทั้งสองคนรักกันขนาดนั้นนะคะ โอเค อย่างไรก็ดีนี่ก็ไม่ใช่ดวงส่วนตัวไปดวงทั่วไปชาวราศีกุมค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ